สวัสดีครับ วันนี้ 24you จะมานำเสนอสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่น SEALUP Q8 SealUp Q8 ตัว 36 โวลต์ ขนาดมอเตอร์ 400 วัตต์ครับ มาพร้อมดิสเบรกด้านหน้าและหลัง แล้วก็มีระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คสปริง หนึ่งคู่นะครับ การใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน มีทั้งที่นั่ง หากใครไม่ชอบที่นั่งเนี่ยเราสามารถที่จะถอดเบาะออกได้ เพื่อการยืนในการเล่นหรือว่าการขับขี่ ในที่ที่เราต้องการไประยะในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย เราจะวิ่งได้อยู่ที่ 40 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมดการขับขี่ตัวนี้มี 3 โหมด เวลาเราให้เด็กๆเล่นนะครับ เราสามารถปรับเป็นโหมด 1 ได้จะอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉะนั้นเรามั่นใจได้เรื่องของความเร็วและความปลอดภัยครับ ส่วนตรงคอเนี่ยสามารถปรับความสูงต่ำได้ ถ้าเกิดเป็นเด็กที่มีขนาดความสูงที่ไม่มากนักเนี่ย เราสามารถที่จะปรับ แทนตรงเนี้ย ลงมาค่อนข้างต่ำได้เลยนะครับ ตัวเบาะตัวนี้เราก็ปรับได้ลงมาค่อนข้างต่ำได้ ตัวเบาะตัวนี้มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษเลย เวลาเรานั่งเนี่ย จะรับแรงกระแทก เวลาเราตกหลุมเจอพื้นขรุขระอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะนั่งสบายอยู่บนเบาะเนี่ยได้ นะครับ เพราะตัวเบาะตัวเนี้ยมีตัว โช้ครับแรงกระแทก มอเตอร์ของคันนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นล้อขนาด 10 นิ้ว กำลังไฟ 36 โวลต์ กำลังขับอยู่ที่ 400 วัตต์ครับ ระบบเบรกเป็นระบบดิสเบรกนะครับ สามารถที่จะเบรกเอาอยู่เลย มีทั้งดิสเบรกข้างหลังนะครับ แล้วก็ดิสเบรกข้างหน้า ล้อด้านหน้าก็เป็นขนาด 10 นิ้ว แล้วก็มีดิสเบรกมาเหมือนกันครับ เป็นลมยาง แต่ว่าจะเป็น Welcome Try ก็คือกันยางระเบิด เวลาเราขับขี่ไปแล้วเจอตามอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ระเบิด เราก็สามารถที่จะถอดปากยางได้นะครับ เวลายางเรารั่ว ปุ่มการควบคุมไฟด้านหน้านะครับ คือปุ่มสีแดงสามารถกดปุ่มนี้เปิดปิดไฟได้ทั้งระบบครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับ พร้อมกับไฟเบรกเวลาเราต้องการเบรกจะโชว์ให้เห็นข้างหลัง ปุ่มสีเขียวจะเป็นปุ่มแตรครับ เพื่อที่จะเสริมความปลอดภัยในขณะขับขี่ โหมดการขับขี่จะมีทั้งหมด 3 โหมดครับ เริ่มต้นตั้งแต่เกียร์ 1 ครับ เกียร์ 1 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้โดยการกดที่โหมดครับ เป็นโหมด 2 นะครับ โหมด 2 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนที่สูงที่สุดก็คือโหมดที่ 3 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดคือ 50-55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้จะมีช่องเสียบ USB ขนาด 5 โวลต์นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับชาร์จไฟมือถือหรือต่อไฟเพิ่มเติมได้ครับ การพับเบาะคือการคลายล็อกตรงนี้ปรับลดขนาดความสูงลงมาครับ ด้านใต้เบาะจะมีตัวสลักกดเข้าไปแล้วก็หักพับตัวที่นั่งลงมา ปลดล็อกตรงด้านฐานนะครับ จะมีการกดสลักตรงนี้เพื่อพับเบาะลงไป การพับแฮนด์สามารถที่จะ ดึงตรงถ้วยล็อกตรงนี้ออกมาแล้วก็หักพับลงไปตามลูกศรเลยครับ ตรงนี้โยกคันล็อกนะครับ เพื่อที่จะลด ขนาดความสูงของแฮนด์ลงมา ปลดล็อก ตรงคอเป็นสลักนะครับ แล้วก็ค่อยๆพับคอลงมา แล้วก็ยกคอขึ้น จับตั้งครับ การเบาะขึ้นมา ล็อกคันล็อกครับ ปรับความสูง การกางแฮนด์นะครับ ก็คือยกแฮนด์ขึ้นมาได้เลย แล้วก็ปรับความสูงของคอได้เลย ตรงนี้ครับจะเป็นตัวการโยก ล็อก